สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pin.pintories นะคะ เรามาในลุคนี้ก็คือวันนี้นะคะพี่จะมาสอนทุกคนทำผมง่ายๆที่ว่าใส่กับชุดกี่เพ้าแล้วเป๊ะปังเตรียมรับอั่งเปาแน่นๆไปเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทรงแรกเลยนะคะ ทรงแรกที่ปิ๊นจะทำนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีตะเกียบกิ๊บดำแล้วก็หนังยางค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคือให้เรามัดผมแบบว่าตรงๆก่อน ใครถนัดแสกข้างก็แสกข้างนะคะ ใครถนัดแสกกลางก็แสกกลาง อันนี้ปิ๊นก็จะแสกกลางนะคะ ถ้ามันมีแบบผมแบบเนี้ยออกมากระปอยกระปอยนะคะ เราก็เอากิ๊บค่ะเก็บมันเข้าไป ถ้าเราอยากให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ เราก็หาปิ่นสวยๆมาปักลงไปเพิ่มก็ได้ค่ะ มาทำทรงที่สองกันต่อนะคะ นี่เราก็จะหยิบผมช่อบนออกมา อ่ะ เอาหน้ามาออกมาก่อน หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราแบ่งผมเป็นสองช่ออย่างนี้นะคะ เราก็หมุนจ้ารอบแรก เนี่ยค่ะ หมุนเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวนะคะ ด้านหน้าขึ้นไปรวมกับช่อที่เราหมุนมา นี่ อึ๊บ นี่ อ่ะ หมุน หมุนนะคะ ก็ทำลงไป ทำไปสักระยะหนึ่งนะคะ จนรู้สึกว่าผมตรงนี้มันเท่ากับช่อที่เราหมุนแล้ว นี่ อ่ะ อีกช่อหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะคะ หมุนแล้ว เราก็เอาช่อที่เหลือนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแบบถักเปีย นี่หยิบขึ้นมา ถักเปียลงไป แล้วนะคะ ให้เราแบบดึงให้มันออกมานิดนึง ค่อยๆดึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาหนังยางมามัดค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เราก็จะได้สองข้างที่เหมือนกันแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำด้านหลังให้ดู นี่นะคะก็คือทรงที่สองก็จะได้ลุคแบบว่าดูน่ารักขึ้นมาหน่อย นี่นะคะก็คือทรงผมง่ายๆไปฝึกทำตามดูกันได้นะคะ เตรียมรับอั่งเปาแบบว่าจัดหนักแน่นอน รวมถึงปิงก็หวังว่าปีนี้ปิงจะยังได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย